สวัสดีค่ะ วันนี้หนูเจนจะพาทัวร์คุ้มกะลาหัวรีสอร์ท ซึ่งบรรยากาศติดริมแม่น้ำปิง เหมาะแก่การพักผ่อนหย่อนใจเป็นที่สุดค่ะ อยากรู้ว่ามีอะไรในรีสอร์ทแห่งนี้ ไปชมกันเลย เส้นทางสายเอเชียสู่ภาคเหนือ จากกรุงเทพมหานคร เมืองหลวงของประเทศไทย สู่ความเป็นส่วนตัว พักผ่อนแบบมีสไตล์ มากมายด้วยธรรมชาติ เส้นทางกำแพงเพชรตาก หลักกิโลเมตรที่ 841 เป็นถนนทางเข้าไปสู่คุ้มกะลาหัวรีสอร์ท จากนั้นเลี้ยวขวามุ่งหน้าหาแม่น้ำปิง ท่านจะพบกับธรรมชาติ ต้นไม้ร่มรื่น และกลิ่นไอของแม่น้ำปิง ตลอดทางเข้าคุ้มกะลาหัวรีสอร์ท สำหรับท่านที่ต้องการห้องพัก พบกับเราที่ห้องประชาสัมพันธ์ ท่านจะได้รับการต้อนรับจากพนักงานที่คอยให้บริการด้วยรอยยิ้มและบรรยากาศอบอุ่นเป็นกันเอง มีห้องพักแสนหรูหลากหลายแบบให้คุณเลือกตามความต้องการ สระว่ายน้ำให้สำหรับท่านที่ต้องการความผ่อนคลายและความเพลิดเพลิน หากคุณต้องการความเป็นส่วนตัว ร่มรื่น โปร่งสบาย ห้องพักแก้วจะเป็นหนึ่งทางเลือกให้คุณ ซึ่งภายในมีเฟอร์นิเจอร์ พร้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน เหมาะสำหรับครอบครัวเล็กๆที่มาพักผ่อน พักโมกเป็นห้องพักเดี่ยว มีห้องนอนและมุมเล็กๆ ภายในอาคารมีสิ่งอำนวยความสะดวกเพื่อให้ผู้เข้าพักได้พักผ่อนอย่าง พักกระดังงาเป็นอีกหนึ่งสไตล์สำหรับผู้ต้องการบรรยากาศอีกแบบหนึ่ง ตัวอาคารยกสูงเพื่อรับลมธรรมชาติ อีกทั้งบรรยากาศรอบตัวอาคารร่มเย็น มีมุมรับแสงแดดเพิ่มความอบอุ่น เหมาะสำหรับครอบครัวขนาดกลาง ท่านมีงบประมาณจำกัด ห้องพักจำปีจำปา เป็นอีกหนึ่งทางเลือก ซึ่งภายในเพียบพร้อมด้วยเฟอร์นิเจอร์ครบครัน ห้องพักทิวาราตรี ตั้งอยู่ท่ามกลางไม้นานาพันธุ์ เป็นเรือนพักคู่ มีระเบียงเชื่อมต่อหากัน เหมาะสำหรับผู้เข้าพักที่เป็นครอบครัวใหญ่ ภายในเพียบพร้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวก ให้ท่านเพลิดเพลินกับการพักผ่อนหย่อนใจอย่างเต็มที่ สำหรับผู้ที่รักสไตล์ล้านนา ห้องพักลีลาวดีสามารถตอบโจทย์นี้ได้ ท่านจะได้สัมผัสกับพันไม้นานาและดอกไม้ทางเหนือที่สวยสดงดงาม เสมือนพักอยู่ภาคเหนือเลยทีเดียว ห้องพักมหาหงส์เป็นเรือนเดี่ยวที่มอบความเป็นส่วนตัวสำหรับครอบครัวที่ชอบมีกิจกรรม บริเวณกว้างขวางพร้อมด้วยที่จอดรถติดกับตัวอาคาร ห้องพักทิวลิป เป็นห้องพักเดี่ยวที่มีบริเวณพักผ่อนภายในตัวอาคาร ระเบียงกว้างรอบห้องอีกทั้งมีความร่มรื่นของพันไม้นานาชนิด พร้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ห้องพักลิลลี่ เหมาะสำหรับผู้เข้าพักแบบหมู่คณะ เพิ่มความสะดวกสบายด้วยบริเวณอันเป็นส่วนตัว บรรยากาศรอบนอกร่มรื่น และมีน้ำตกจำลอง ลานกว้างสำหรับจัดกิจกรรมต่างๆ คุ้มกะลาหัวรีสอร์ท บริการท่านนอกเหนือจากห้องพักสวยๆ เรามีจุดชมวิวให้ท่านบันทึกภาพในมุมสูง มีหอชมวิวสามารถชมได้ในทุกทิศ เพื่อจดจำความประทับใจแห่งลำน้ำปิง อีกทั้งสวนพันไม้ต่างๆในวรรณคดี ดอกไม้สวยๆจากถิ่นแดนไกล โขดหินที่ตกแต่งแบบธรรมชาติ เราบรรจงสร้างสรรค์ให้กับผู้เข้าพักได้ดื่มด่ำกับธรรมชาติอย่างเต็มอิ่ม อีกหนึ่งบริการเราจัดลานจอดรถไว้บริการให้กับท่าน สำหรับท่านที่ต้องการเช่ารถจักรยาน รถมอเตอร์ไซค์ เราก็มีบริการด้วยราคาเป็นกันเอง รีสอร์ทของเรามีฟาร์มเลี้ยงสัตว์เล็กๆ ที่มีสัตว์หลากหลายชนิด รอท่านป้อนอาหารด้วยความเพลิดเพลิน และนี่คือลานนั่งพักรับประทานอาหารหรือทำกิจกรรมต่างๆร่วมกัน เราพร้อมมอบสิ่งดีๆ บริการเยี่ยมกับท่านผู้เข้าพัก และขอแนะนำกับอีกหนึ่งบริการ การเยี่ยมชมความสวยงามตามธรรมชาติ แห่งริมน้ำปิง ชมความเป็นอยู่ของชุมชนริมน้ำปิง ความสวยงามตามธรรมชาติ พันไม้ต่างๆ สองข้างริมน้ำปิง สายน้ำที่ใสมองเห็นตัวปลา อีกทั้งได้เห็นพื้นทรายใต้แม่น้ำปิง หนูเจนขอบคุณทุกท่านที่รับชมสื่อแอนิเมชันนี้ ผู้ใดที่สนใจจะมาพักที่รีสอร์ทคุ้มกะลาหัว สามารถติดต่อได้ที่ www.resortkhumkalahua.com ค่ะ